โอ้โห ใส่กันแบบจุกๆนะคะ20จุกไหมคะดูค่ะ นี่ค่ะ จุกๆค่ะ เอานะคะ ฝอยทองใบเตยค่ะ โอ้ยให้แบบจุกๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ อันนี้20 <laughs> เอาอะไรก็ได้นะพ่อนะ โอ้โห จุกมาก ที่นี่ขายมากี่ปีแล้วคะ กี่ปีแล้วนะพ่อค้าบอก <laughs> 10 ปี <laughs> เนี่ยค่ะหยอดช่วยกันนะคะทำไม่ทันนะคะ เนี่ยค่ะลูกค้ารอค่ะ มาลองอะค่ะ อุ้ยร้อนๆเลย
สักครู่นะคะ
นัว หวานกำลังดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดคลองถมตาคีค่ะ วันนี้ตักจะพามาชมร้านขนมเบื้องที่ขายถูกมากๆ ตั้งแต่ที่เคยไปถ่ายมาไม่เคยเห็นร้านไหนที่ถูกมากขนาดนี้มาก่อนนะคะ3ชิ้น20ถูกมากค่ะคุณผู้ชมนะคะคลองถมตาคีเนี่ยที่นี่จะมีทุกวันอังคารนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะอุ้ยก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับตักด้วยนะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ก็ได้นะคะ เพิ่มการมองเห็นให้กับช่องตักหน่อยช่วงนี้คือเงียบกริบจ้ะแม่ <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ช่วงค่ำๆแล้วค่ะคุณผู้ชม อยากจะบอกว่าที่ร้านเนี่ย ขายดีจนไม่มีวางโชว์แล้วก็คิวเนี่ยเยอะมากๆ เป็นบัตรคิวเลยนะคะ3ชิ้น20ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม เนี่ยที่ร้านจะทำใหม่ๆเลยที่ร้านทำ2เตาเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มาก3ชิ้น20
เป็นมะพร้าวอันนึง
เนี่ยค่ะ วิ่งแคะวิ่งขายวิ่งทำกันเลยค่ะ แล้วไส้ก็แบบจุกๆเลยนะคะ
ไข่หนึ่งไม้เนาะ
โอ้โห มีทั้งไข่ปิ้งด้วยค่ะคุณผู้ชม หลายอย่างมากเลย
มะพร้าวมะพร้าว ของอะไรพี่ ยังไม่มีค่ะยิ้วคิวได้เลยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะที่ร้านจะมีฝอยทองมะพร้าวนะคะฝอยทองใบเตยค่ะโอ้ยให้แบบจุกๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิอันนี้20ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ
มะพร้าว2ฝอยทอง1ตรงนี้ไหมคะ ไม่มีนะจ๊ะ สักครู่นะคะไข่
อันนั้นเป็นคิวนะคะเป็นคิวนะคะคุณผู้ชม
เอากี่ไม้ดีคะ
นี่ค่ะเอาไข่นะคะขายไข่ปิ้งก็ขายนะคะ โอ้โหคุณผู้ชมแล้วชิ้นไม่ธรรมดาด้วยนะชิ้นคือแบบใหญ่มากค่ะ3ชิ้น20ก็ยังแบบงงกับราคาอยู่นะคะขายถูกมากๆเลยค่ะ เริ่มขายประมาณบ่าย 3 โมงใช่ไหมคะพี่ ถึงไม่เกิน2 ทุ่มไม่น่าอยู่
ไส้มะพร้าวอย่างเดียว
ไม่ถึงโอ้โห
ไส้มะพร้าวอย่างเดียว มะพร้าวอย่างเดียวจ้า20 บาทจ้า80
คนเดียวทำ2เตาค่ะ
ค่ะ
ขายอีก1คนค่ะ
80 บาท
ใส่หน้าอีก1คน
ทานได้หมดจ้า
โอ้โห ขายวิ่งขายกันเลยนะคะ
บาทค่ะเท่าไหร่คะ นะคะ อันนี้ไส้รวมมีของใครไหมคะหนึ่ง ไม่มีนะจ๊ะ แล้วก็รวม2ไส้เค็ม กับมะพร้าว
อ่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแม่ค้าใส่ไส้
นี่แล้วของหนูอ่ะ
ไส้อะไรคะ
ไส้รวมสองกล่องสั่งไว้
เนี่ยค่ะไส้รวมเป็นไส้เค็มใช่ไหมคะ ไส้เค็มอันหนึ่ง เนี่ยค่ะกำลังถึงค่ะ
นี่ค่ะจุกๆค่ะ อืม แม่เคยทานหรือยัง แม่เคยทานหรือยัง
ไม่เคย
ยังไม่เคยแม่3อัน20ถูกมาก
อร่อยของเขานิ่มดี
ใช่ไหมแม่ อร่อยของเขานิ่ม แม่ซื้อทุกนัดใช่ไหมซื้อทุกนัดเลยเนาะ
เอาไอ้นี่ให้หนูหน่อยนะคะ
อะไรนะคะ
เอาไอ้นี่ให้หนูด้วย
เอาฝอยทองด้วย
ขายดีมากค่ะคุณผู้ชม โอ้โหใส่กันแบบจุกๆนะคะ20จุกไหมคะดูค่ะ
40 บาทจ้า
เดี๋ยวเราจะจดไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชม ของหนูฝอยทอง2มะพร้าว1ค่ะ
เกตหมดแล้วค่ะ
เกตหมดแล้ว ทั้งหยอดทั้งทำค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ออเดอร์นะคะโอ้เพียบเลยค่ะ ตักยังไม่เคยเห็นจริงๆนะราคาเนี้ยค่ะคุณผู้ชมถูกมาก ก็ยังตกใจอยู่เลยค่ะ3ชิ้น20โคตรจุกอ่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ
ฝอยทองกล่องหนึ่งค่ะ
สักครู่นะคะแล้วก็มาฝอยทอง
ฝอยทอง
มะพร้าว
ฝอยทอง
ของหนูฝอยทองเดียว
ฝอยทองกับไส้เค็ม
มะพร้าวหนึ่งฝอยทองสองอะไรนะคะ
ฝอยทองกับมะพร้าวนะสองกล่อง
ฝอยทองมะพร้าวสองกล่อง
อ่า
<laughs> แม่ต้องทักนะแม่
ก็ยังว่าเอ๊ะมันเลยคิวเรา
เออเดี๋ยวแม่ค้าเพลิน
ค่ะ ฝอยทองสอง ใช่อะไรคะมะพร้าวอย่างเดียว
แป๊บเดียวค่ะพี่คิวเดียว
ไส้รวม สองกล่อง ไส้รวมสองกล่อง
ติดกับคนเอาไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ เอาเป็นมะพร้าวสองหรือฝอยทองสองดีคะ อะไรก็ได้มาเถอะ
<laughs> เอาอะไรก็ได้นะพ่อนะ โอ้โหจุกมาก
แสดงว่าป้าเคยมาซื้อ
ที่นี่ขายมากี่ปีแล้วคะ กี่ปีแล้วนะพ่อค้าบอก10 ปี 10 ปี <laughs> แล้วค่ะคุณผู้ชม2เตากันเลยทีเดียวค่ะ
30เนาะ ขอบคุณนะคะ
3ชิ้น20ตังก็ยังไม่เคยเจอนะคะเพิ่งมาเจอที่นี่ค่ะถูกมากจริงๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะ สองแล้วกันเอาฝอยทองหนึ่ง อันนี้ใช่ไหมคะ เป็นฝอยทองสอง
นี่ค่ะ 2เตาเลยค่ะ
หรือว่ามะพร้าวสอง มะพร้าวสองฝอยทองหนึ่ง ก็ไข่ด้วย ไข่หนึ่งไม้นะคะ ไข่หนึ่งถ้วยใส่พริกไทยไหมคะ ใส่
เคยกินหรือยังตัวเอง
ไม่ทันเลยทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเลยค่ะ
<laughs> ทำไม่ทันเลยครับ
สองเตาพ่อสองเตายังไม่ทันเลยนะพ่อนะ <chuckles>
<laughs> ขายดีมาก
เอาไหนอยู่ไหนไปเอามาดิเดี๋ยวกินตรงนี้เลย เนี่ยค่ะหยอดช่วยกันนะคะทำไม่ทันนะคะ เนี่ยค่ะลูกค้ารอค่ะ สั่งได้นะแม่ เขากำลังทำอยู่ทำไม่ทัน
สั่งไว้แล้วค่ะ
อ๋อสั่งไว้แล้ว
มะพร้าว2ฝอยทอง1
มะพร้าวสองฝอยทอง ยังรอนะจ๊ะ มะพร้าวสองกล่อง 40 บาทจ้า60 บาท
ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดเนี่ยค่ะที่ตลาดคลองถมตาคลีทุกวันอังคารนะคะใครที่อยากมาลองทานนะคะ20 บาท3ชิ้นค่ะคุณผู้ชม นี่ ขายดีมากๆนะคะไปเดี๋ยวเราไปหาที่ชิมกันดีกว่าค่ะ มาค่ะคุณผู้ชม ร้านขนมเบื้องที่ถูกที่สุด เพิ่งเคยเห็นเลยค่ะถูกขนาดนี้นะคะ3อัน20 บาท แล้วไส้แบบจุกมาก ฝอยทอง มะพร้าวค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ตักเอามาอย่างละอันนี้2ชอบกินนะคะนี่เดี๋ยวเรามาลองกัน โอ้โหนี่นะคะน้องชิ้นโตมากค่ะคุณผู้ชม ใหญ่มาก มาค่ะมาลองอะค่ะ
ของใคร
โอ้ยร้อนๆเลย
สักครู่นะคะ
นัว หวานกำลังดีค่ะคุณผู้ชม ตัวครีมหวานกำลังดีค่ะ ถึงว่าคิวเยอะขนาดนี้ค่ะ อร่อยมาก3ชิ้น20อย่าลืมมาลองทานกันนะคะที่ตลาดคลองถมตาคลีค่ะ
จนที่บ้านบอกว่ามึงเบา